สวัสดีครับพี่น้องทั้งสองเอดีพีเจ้าป่าครับมาพบเอดีพีเจ้าป่าครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับอยู่ที่ บ้าน อ่าบ้านปางมดแดงนะครับอำเอ่อตำบล เอ้ย วัดบ้านปางมดแดงนะครับ ตำบลปางมดแดงอำเภอหน้าสิงห์ จังหวัด นักไอจะ จังหวัดอันพะเยานะครับโอ้ย ก็คือคือดอก นะครับที่มาหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มายามพี่น้องทางเหนือ นะครับที่ว่าเป็นเทียแรกแหกเทียหมานนะครับ มาร้องมาล่ำมาทำการแสดงอยู่ที่งานฉลองอ่า พัดยศเนาะครับของอ่าพระครู่เพิ่น นะครับอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ โอ้ยสะออนศาสตร์ทั้งหน้า เวทีนะครับ เอาไปจังไหน บาด จองงดย้าย <laughs> เอาปูสาดจองไว้แล้วครับ <laughs> โอ้ยแต่สะอ่อนแท้ฮะ
สาดเจ้าว่ะ
สาดเจ้าจังไดขอยบ่ได้เอามาน้ำสาดนั่นน่ะ
สาดเจ้า
สาดข่อยโอ้ยสาดข่อยข่อยสิฮื้อเอาท่อนเดียว <laughs> เออ มายามพี่น้องทางเหนือ เออ
มาทางเหนือต้องเจ้า
แม่น พวกพี่น้องทางเหนือนี่เว้าดีดิมีแต่เว้าหยังมีแต่เจ้ากับเจ้า นี่ป้าดเพิ่นมาจองสาดไว้อ่อนซ้อน นะครับ พุ่นโอ้ย พวกเรามีศาสตร์ วี ไอ พี พร้อมบ่ธรรมดา
เออปูนี่ละเอ้ยยันเขาเต้นแล้วยันมาไก่มันจะฮือได้นอน
พุ่นเต้นปกติเต้นอยู่ทางหน้าพุ่นละแม่ปูรด
โอ้ยเจ้าจะขึ้นมึง
โอ้ยอย่าว่าเขาเต้นไปเต้นมาเขาก็สิมานี่ละ
ฮะ เตี้ยเขาสิเต้นมารอกลางๆเนี่ยเตี้ย
เพอเพอไปฮอดอันพุ่นละสาสีเขียวผู้เสื้อโลด
เดี๋ยวข่อยสิไปเอาอูภาพลูกมาจองไว้ดีกว่า
เอา
<laughs>
จองข้างไหนอีกอะ
อู้ลูกข่อยข่อยก็แบกมาตัวข่อยก็พับมา
เตี้ย
บอสตัวที่ไปจองข้างไหน
เอาก็โต๊ะเออก็ข่อยปูไว้แล้วแหม่
เนี่ย
อ๋อ
ยามข่อยจังสิใส่ซาเล้งมาจอดใส่
เพราะว่ามันหมอลำมันมันบ่มีโดนแล้วเนาะผู้ใดเขาก็สิมาอัน
เตี้ยอันมีมีวัดนี้เพิ่นจ้างซุปีเตี้ย เออหัวก็มีจ้างนี่
โอ้ยเพิ่นก็ดูอยู่เลยเนาะ
หมอลำ
ดูอยู่แต่สมัยนั้นน่ะอั่นซอสไอ้อิหยังก็สมัยนั้นมันมันอันนี้ได้อยู่แต่ซุมื้อนี่มันมีแต่แบบวงอันนี้มันตั้งแต่โควิดมายิ่งบ่มีเลยบัดนี้
เออ สส วิสุทธ์เนาะ
อืม
มันก็มีแค่ฮอดเที่ยงคืนแล้วมันก็ว่าเว้าง่ายๆว่า
เออ อันนี้ฮอดไสนี่เล่นฮอดไสนี่
ยิ่งงานแรก
สอดแจ้งนี่ครับ
สอดแจ้ง
สอดแจงนี่มันพยองพา
แม่น
ตั้งแต่สมัยประถมบันเทิงศิลป์ลงอั่นพู้นแหมตั้งแต่ซุเป็นเด็กน้อยอยู่พู้นแหม
ยศเนาะ เออ
อืมบ่หมายคือหมายบ่โดนเติบแล้วตัวนี้แม่นบ่ครับแต่ยี่สิบปีพุ่นแล้วตัวนี้
บ่มันก็มีอยู่อยู่อันว่าง
จักยี่สิบว่าสิบปียี่สิบแต่เดี๋ยวนี้ก็สี่สิบแล้วแหม
ปีกายกับบุญบั้งไฟก็มีอยู่
ติ
บุญบั้งไฟแม่มันแต่มันคนละหมายถึงคณะหมอลำที่ใหญ่ๆอะแต่อันนั้นพวกคือเรา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
ถอดตัวพวกเฉลิมพลเราก็เอาเวทีทางบ้าน
เออ
อ๋อ
เรา
เออ
คือคือแบบว่าบ่มีอันหอบคาราวานมาแต่พุ่น
บ่
คือมีตั้งแต่จ้างเวทีกลางถอดหมอลำมาจังซี่นะ
บ่ วิธีกลางเอาแต่หมอลำมา
อ๋อมันไกลเนาะ
ถ้าสมมุติว่า
อันนี้เอามาเบิดบ่นี่
มาหมดแล้วสองร้อย
มาเบิด
ที่อยู่ไสนี่จังหวัดหยังนี่
ชีวิต อยู่มหาสารคามบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นแล้ว
โอ้
ก็อัน อิหยังก่อนน้อ
มหาสารคามตัวนี้
อืมวงเดียววงพี่วงน้องกันกับสาวน้อย
เออกับอันอุ๋งอิ๋งนะ
แม่นครับ
แม่นเพิ่นแยกออกแหม
เออเออเออ
เพิ่นแยกออกจากสาวน้อยมาตั้งเป็นเพชรลำเพลินนี่แหละครับ
อัน
เออ
แม่นแต่อันนั้นที่หมู่หนูนำไปเบิ่งนั่นเด้ อันอิหยังก่อนระเบียบวาทะศิลป์น่ะโอ๊ย
เออ
ไปจองไว้คือกันเขาเจ้าว่า เอ้า ทางนี้มันบ่เคยมีหมอลำมาบ่ มีอยู่แต่มันโดนโดนมาเทื่อ
เออ มันโดดจังว่าถ้าเบิ่งเด้อคนสิหลาย
อืมคนมันก็หลายๆเนาะ
อุ๊ยคนหลาย
ถ้าเบิ่งเลยมันสิเต้นกันเนี่ยเป็นหยังนี่
อืมมื้อนี้ มื้อแลงนี่คือบ่มีการเก็บบัตรบันเถาะแม่นบ่ครับ
มีบ้านอื่นเขาบัตรละร้อยเด้ล่ะ
แม่น
ที่บ้านเราเก็บบ่นี่
บ่บ่
บ่บ่
บ่เก็บ
บ้านเฮาสิคนละห้าร้อยเด้สิมาบัตรละร้อยอีกจังได
โอ้ โอ้โอ้คือเพิ่นออกกันแล้ววันเถาะ
เออเพิ่นออกก็ซอยทำบุญแล้ว
อืม เป็นการช่วยทำบุญฉลองพระยศพระครูเพิ่นเนาะ
เออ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  พระครูเพิ่นนี่ล่ะ
มันสิได้มาอีกอยู่ดอกบุญบั้งไฟเดี๋ยวนี้เราก็สิได้มาอีกอยู่ดอก
อืม โอ้ยจ้างอีกเนี่ยให้ได้มาอีกนะ
เออเดือนพฤษภานี่แหมบุญบั้งไฟ
ติ
เขาเจ้าจัดคุปีเด้ปางมดแดง
แต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเขาเจ้าจองของอันนี้วงใด
โอ้
ระเบียบเด้อล่ะเขาว่าบ่แม่นบ่
ติ
บ่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเว้ามันนั่น มันต้องประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
มันยัง เขาสิประชุมกันอีกอยู่
ครับ ครับหมอลำซุมื้อนี้หมอลำก็เกิดหลาย
แม่น
เออหมอลำหลายคณะหลายแล้วแต่
อืมแม่นแท้
แต่ก่อนก็จ้างพวก
เราสิถูกใจมักอันใด
เออ
อั่น ศิริพรพวกอิหยังเขาเจ้าก็มาดู๋อยู่แต่หมายถึงมาเต็มวงตั้งแต่สมัย
อืม
เออ มาเต็มวงมาถอดตัวตั้งแต่
ครับ
เออ
สมัยนั้นมันสิมีแม่นมณีวรรณตั้งแต่เว้าพื้นโดนแล้วเนาะ
เออ แต่แต่อยู่โรงเรียนพู้น
อืม
เออตั้งแต่
ครับ
แม่นมณีวรรณ
เพิ่นอั่น นี่มาเตะตะกร้อตั้งแต่โอ๊ยสุดก็น้อยน้อยหนึ่ง
เออเออ แม่นมณีวรรณพู้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราบ่ได้
เอาถ้าเบิ่งมื้อแลงซะก่อน
เออ
คันถูกใจเพชรลำเพลินจั่งค่อยเสนอในที่ประชุม
เออแม่นแท้เฮาเฮาก็ต้องเบิ่งก่อนตั่วเออ
อืมคันเบิ่งแล้วมักแล้วโอ้คือห่าวคือแม่น
ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นถ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าม่วน
เออ
แต่ว่าอั่นบ้าน
ก็ม่วน
แม่นครับ
เรามัน อั่น นี่ได้แหม มันบ่ มันบ่
เออ
มันบ่ได้ฆ่าได้ตีกันคือจั่งทางพู้น
เออบ่ตีกันเดะ
บ่มีแม่นบ่โอ
บ่บ่ คันซั้นมันสิ้เอาลูกน้อย อั่น แบกอู่ฮอดอู่มาเบิ่ง
เออ
โอ
บ่มีตีกันอยู่นี่บ้านปางมดแดงบ่เคยว่าสิตีกันบ่คืออีสานเดะ
้ ติ พี่น้องตู่ข้อย อันเลาไปได้เมียบ้านตู่ข้อยเลาอยู่ทางพี่ล่ะเลาอยู่บ้านบ่อน้อยแหม
เออ โอ้นี่แหม
นี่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 ใกล้ๆ
ติก็แสดงว่าบ่ไกลตัวคั่นน่ะ
เออใกล้ๆเออบ่น้อยดอยอีสานนี่
น้าสมหมายปลาสมอีสานปลาสมนั่น
ความไปนั่นความไป
เออนี่นี่
เออ
หน่อยเดียว
นั่นล่ะเลาเลาเลาอยู่บ้านนี่ล่ะ
นี่เขาเจ้าก็ลัด
ลัดสี่เลนไปนี่แป๊บเดียวตัวนี้
แม่นละสี่เลนไป
อืมเลาว่าโอ้อั่นคือสิไปไปลำทางบ้านพ่อตัวคันว่าจั่งซั้นพ่อเห็นว่าซั้นเพิ่น
บ่ตีกันบ่ตีกัน
เพราะว่าไปทางพู้นเคยไปบ้านย่าอยู่แหม
ว่า
อั่น
เขาเจ้าตีกันดีทางอีสาน
อั่นว่าอยากไปเบิ่งเราก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะ อยากไปเบิ่ง อย่าไปเบิ่ง
อืม
อืม
ก็เลยเป็นบ่ได้เบิ่งซ้ำเขาเจ้าห้าม
อืม
เพราะว่าเราไปเราก็อยากใจเราก็อยากไปหาเบิ่ง อั่นจั่งซี้เนาะ
อืม
เพิ่นว่า อั่น ไปบ่ได้เดะลูกน้อยน้อยนี่อันตรายอันนั้นอันนี้ เราก็เลย
เขาตี
หาถูกลูกหลง
บ่ได้ไป
กัน
ลูกหยังว่าติ
เออ
แม่น
ทางบ้านอีสานมัน
อยู่นี่
แม่นแท้น่ะอยู่นี่บ่มีจักเที่ยดอก
ตีกันดีอยู่แล้วล่ะ เออแต่บางหม้อง
นี่บ่มี
อืมโอ้ดีครับเนาะ
บ่บ่มี มันบ่ได้
อืม
บ่ได้คิดยากบ่ได้ระวังยากแหม
บ่จะขึ้นยากว่าสิถ้าเขาตีกัน
พุ่นแม่สาดก็หลายพอสาดเพิ่นมา
อืมโอ้
เอ้า
ปูไว้จองไว้
ยังบ่เต็มนะนี่ อีกจักหน่อยแฮ่งสิ
ติ
อีกบักหลายหนึ่ง
อ๋อ
บ้านอื่นมา อั่น ได้ยินว่า อั่น เอ้า บ้านปางมีงานกะว่าซั้น เออ
เออ
อืม
บ่ได้นะ วันที่ซาวสามมะแลงกะว่าซั้นเออ
อืมเดี๋ยวเขามาเต็ม
บ้านบ้านบ้านนี่แม่นเหนือบ่เพิ่นคนเหนือบ่ภาคเหนือบ่
คนอีสานกาฬสินธุ์เขาเจ้าย้ายมาอยู่พี่เบิด
ติ โอ้คนอีสานบ้านเราล่ะเพิ่นมาอยู่ทางพี่
เอาหยัง ซุปูล่ะแหมผู้ใดมานั่งสาดข้อยไปจับสีเบิดข้อยยังว่า
อืม
เอาว่าสิไปจัดขนาดหามเลย
ว้าย
เอาข้อยเขียนป้ายติละบุญ
<laughs> โอ้ยยังรอหาเบิ่งศาสตร์ก่อนเด้อบัดนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอาไปแต่เบิ่งมื้อแลงนำกันม่วนๆจวดๆครับผมอ่าคันถูกใจจั่งค่อยจ้างอีกปีหน้า
เออเออครับครับ มันม่วนๆเด้อ
ว่าสิเอานี่มาไว้ว่าสิบัน
อืม
เต้นให้มันม่วนๆตัว
แบกอูลูกมาไว้อยู่
ครับผมบ่ต้องห่วงเต้ยฟ้าขาดอยู่แล้วมื้อแลงนี่ <laughs> ผู้ใดมักเต้นอย่าสะลืมเออให้ว่าไว้จะได้คั้นเป่าน้ำเอาพู้นแหล้วผู้ใดมักเต้นบ่ได้เซาเต้นจักเที่ย โอ้ยเพิ่นนะครับอ่อนซ้อนพี่น้อง ทางพี่เขาเจ้ามาจองศาสตร์จองเสื้อไว้ ตาต้อม ส่วน ทีมงานนั่นทีมงานนี่นะครับ สายมวล นี่นะครับ หน้าห้านบรรยากาศหน้าห้านหน้าเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เนี่ยโอ้ เจ้ามาจองศาสตร์ไว้ นะครับ อ่อนซ่อน นะครับหมอแรงมีมีอ่าศิลปินรับเชิญนะครับเป็น อ่าหยังกว่าตายอรไทยไม้พิรมพรนะครับ แล้วก็ปอดชนะชัยเอ้ยชัยชนะ <laughs> แล้วก็ข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับผม หมอแรงนี่นะครับนี่อยู่ที่ นะครับงาน อ่าพระครูปิยธรรมถาวรนะครับใบจะตั้งพระอุปชานะครับเจ้าคณะตำบลอ่างทองจัง เจ้าวาดวัดปากมดวัดปางมดแดงครับวัดปางมดแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาสำหรับผมบอกผิดนะครับขอโทษขออภัย <laughs> นะครับ นี่นะครับก็พบกับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มาแรกนี่นะครับเอานี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเวที นะครับอ่อนซ้อนพี่น้องโอ้มาปูสาถาพี่น้องพะเยา นะครับผมกับพระเจ้าอยากเป็นพระเจ้าเป็นการเป็นงาน อยู่นะครับ โอ้ยคุณแม่ปูสาดไว้แล้ว
จ้าปูสาดไว้ตัวลูก
เออขันข้ามาบ่มีของปูเนาะแม่เนาะ
แม่นลูกหลานแม่น
เดี๋ยวโอ้ ยอ่อนซ้อนเนาะแม่เนาะ
จ้าคนซ้อนตัวลูก
เออ อ่อนซ้อนหมอลำหมู่หมอหมอหมอลำก็อ่อนซ้อนหมู่แม่คือกัน
ดี
เออเห็นมาปูสาดทั้งที่ดีใจตัวแม่
ดีใจตัวเนาะลูกเนาะ
สมกับมาตะกวางตะไก่อืม สมกับมาตะกวางตะไก่อยากมาล่ำให้พี่น้องเบิ่ง
เออ เอามาพี่
อืม
มามามาต่อพี่
อืม
เออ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 นั่นแหละแม่ตู้เออนั่นแหละ
เออ
มาจากจังหวัดไหนล่ะ
มหาสารคามผู้ละคุณแม่
อันหมอลำนี่ทีละ
ผู้ละบ้านแพงผู้ละ
ยังหมอลำตัวนี้
หมอลำนี่บ่
ครับ
มาหมอลำนี่บ่ลูก
แมนครับ
ที่
น้ำหมอลำนี่แหละแม่
เออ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 
ครับ
ไกลครับว่าล่ะ
ไกลครับคุณแม่ให้ว่าได้พักเช่าอยู่อุตรดิตถ์
ฟังใจว่าเป็นพันกิโลนี่เนาะ
จอด แม่นเป็นพันกิโลโอ้ยให้ว่าตายละเอวคอยสนอก
จังซี่ล่ะล่ะมีแต่คนอันนั้นมีแต่คนอีสานเฮาหรอกคนอีสานเฮาหมดล่ะ
นั่งรถสองมือไหมแม่
ขับ
ลูก
อืม
รถจากคนล่ะท่านครับ
ผู้เดียวครับ
เออ
ขับผู้เดียว
ผู้โซเฟอร์ผู้เดียวก็ได้จอดพักให้เพิ่นนอน
พักให้เพิ่นพัก
อืม
แม่นพากันนอนหมู่ลูกนอนแล้วก็จังค่อยเดินมาทางต่อ
เอ
รถทัวร์มาจากขั้นน่ะรถ
อลูก
รถทัวร์คันหนึ่งครับ
ขับรถ
แล้วก็นอนก็รถตู้รถส่วนตัว
มาดับไปอันนักร้องดังๆ
จ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่หลังเวทีแหละครับบางบางคนก็มาแล้วอัน
มาไป
เออ
นี่แม่สารห้อง ฮะ นี่สารห้องคนนึงก็จะ
อันท่านนี่ก็มีแต่คนอีสานมันเฮาติแม่
เอออีสานมันแม่อยู่คือกาฬสินธุ์ลูกอำเภอ
จ้า เอาก็ย้ายมา
ที่
กมลาไสย
แต่ร้อยเอ็ด
โอ้อำเภอกำมะลาไสย เต้โอ้ยมีแต่อีสาน
นี่ก็ละเอ็ด นี่ก็โพนทอง
เต้ โพธิ์ทองก็ได้สิไปลำอีกอยู่บุญบั้งไฟ
แน่
ปีกายหมู่ลูกก็ไปลำบุญบั้งไฟบ้านอำเภอโพธิ์ทองนั่นล่ะ
ตี
ปีนี้ก็สิได้ไปอีกเพิ่นจ้างต่ออีก
เออเนาะลูกเนาะ
ครับคุณแม่บุญบั้งไฟ บุญ
เออให้อยู่ดีมีแห้ง
แม่นครับกับครับผมก็พอได้ไปได้มาอยู่แม่เออคันให้ได้มาแต่ว่าเป็นเที่ยแรกแหกเที่ยหมานเด้นี่หมู่ลูกมาลำทางพี่
จ้า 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 จ้า
บ่เคยมาจักเที่ยเออโอ้ยถ้ามันสมชื่อจังหวัดเพิ่นข้างนอกพะเยาพะเยานี่ซั่นดอกบ่บ่ว่าตั้งแต่พระตาเนียนเด้อตั้งแต่ข่อยเป็นโยมข่อยก็เหยาคือกันซั่นดอกนั่งรถสองมื้อพุ่นซั่นดอก
เหงาเพิ่นว่าลูก
ฮะ โอ้ย
ผู้ใดเพิ่นคืออันนั้นโคมหันผู้ใดคือโคมสาด
แจ็คแล้วไอ้แจ็คแล้ว
โอ้เพิ่นเขียนแนวใส่อันสาดไว้เลยตัวนี้เขียนเมจิกไว้เลยตัวนี้
ย่านบ่มีหวังนั่ง
โอ้ยัน
เอามาปูหลายที่แท้
เด้
พี่นั่งจับพอดีพอดีมันบ่มันบ่ค่อย
เอาว่าเที่ยวจับดูแต่
เออนั่งใกล้ๆมันจังค่อยเห็นหมอลำผู้สวยผู้งาม <laughs> เอาอย่าบอกกันคุณแม่
จังซี่ล่ะลูกเอ้ยมีแต่คนทั้งเฮาน่ะลูกหลา
โอ้ครับผม
จ้า มีแต่คนทั้งเฮาน่ะลูกเอ้ย
อันบัดนี้ให้ลูกถามเนี่ยบัดนี้อันอันเฮียนใดเพิ่นมีผู้มีหยังแหน่แม่
มีผู้มีเฮียนรอเฮียนแม่ก็มีอยู่
ติโอ้ยอย่าว่าซั่นว่าซี้ลูกอันขอซื้อจักซาวแหน่แม่
โอ้จะมาเฮ็ดอันนี้
ผมสิมาเคี่ยว
โอ้เขี้ยวมากบ่
เคี่ยวแม่นผู้ผมมันอันเหี่ยวแม่แม่
เขาเมียนะแม่ว่าขันแม่สิไปขอให้
ติป้าคันป้าคันโอ้ยเนาะคุณแม่คือมาดีแท้เนาะบัดนี้
เฮียนแม่ไงแก้วมีอยู่ เฮียนติดกันนั่นล่ะเพิ่นบ่แพงดอก
ติ โอ้นึกว่ามันแม่เคี่ยว อันผู้วันผมมันเอามาหลายมื้อมันก็เหี่ยว
โอ้เจ้ามาสิลูก
ครับผมบัดนี้ก็เลยอันว่าสิไปขอนำครูบาอาจารย์อันนำอันหลวงพี่เพิ่นก็ เลยบ่กล้าไป
เออเออ
นอนห้องกระตื่นซั่นนี่แหม่
เออเออไปลูกไปแม่สิพาไปขอ
เอาเดี๋ยวไปขอไปขอนำแม่ เอาครับเอาสิพาอีแม่เราสิพาไปเอาผู้เฮียนเรา นะครับเอาสำหรับคลิปนี้แอ๊ดดี้เอาไว้ส่ำนี้ไปพ้อกันคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปวันนี้ละบรรยากาศปูสาดหน้าฮ้าน เวทีของพี่น้องจังหวัดพะเยาเอ่อวัดปางมดแดงนะครับมีแต่คนอีสานมาเฮามาอยู่ทางพี่เออทางเหนือ
เออมีแต่อีสานบ้านเฮาน่ะ
เออ ก็ทั้งอีสานทั้งเหนือแกมกันเนาะแม่เนาะทั้งลาวนะครับอยู่นำกันเอาไปพ้อกันคลิปหน้าครับนะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปวัดเพิ่นก็
อืม จ้า
กว้างใหญ่ไพศาลดีครับร้านค้าร้านขายก็หลายนะครับเมื่อแรกมีการถ่ายทอดสดความฝากพี่น้องสนับสนุนบัตรเขาคุ้มปิดเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจลูกหลานที่มั่นเพชรลำเพลิน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องวัดก็ใหญ่ดีกว้างดีมอง
มาอยู่น้ำข่อยเด้อนี่
เออสนาม
มาอยู่น้ำข่อย
เอ่อ มองเรียนกะไรนะครับ สนามกับกว้างสนามเรียนกะไรนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ